สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ผม เก้า ที เอส ครับผม
ผมวิทย์ KAuto นะครับ
วันนี้ผมกับทาง KAuto นะครับ ก็มีโปรเจกต์ร่วมกันเป็นโปรเจกต์โช้ค Hdrive ตัว Euro Spec นะครับ วันนี้ทาง KAuto ก็ได้เอา Mercedes-Benz E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม มาให้เราจัดทรงจัด fitment เดี๋ยวพี่วิทย์อธิบายของตัวรถหน่อยครับผม
จริงรถตัวนี้นะฮะเป็น Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะฮะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับปกติแล้วตัว Benz ตัวนี้นะฮะจะมีตั้งแต่ สอง รุ่นนะฮะจะเป็นเครื่องไฮบริดนะฮะจะเป็นตัวถุงลม แต่ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษ ซึ่งจะเป็นตัวโช้คธรรมดานั่นเองนะครับจะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับวันนี้เราเลยมาเปลี่ยนตัวชุดโช้คกันนะครับถามว่ารถเรามีการตกแต่งอะไรบ้างนะฮะตัวลำดับแรกเลย เรามีการเปลี่ยนชุดล้อนะฮะเป็นชุดล้อของ บี ซี Force นะครับนะฮะสำหรับร้าน KAuto นะฮะก็ทำสำหรับรถยุโรปอยู่แล้วนะฮะท่านใดที่ใช้เป็น Mercedes-Benz หรือจะเป็น บี เอ็ม Audi รถยุโรปทุกรุ่นนะฮะทางร้านเราก็มีการติดตั้งดูแลสำหรับโช้คอัพ H ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เรื่องของตัวงานบริการ service นะฮะมอบให้สำหรับ ที เอส Motorsport ดูแลให้เลยนะครับ
โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวโช้ค Euro Spec ตัวนี้นะครับ ที่จะใส่ให้กับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับ ก็มาพร้อมเบ้านะครับ ตัวโช้คเนี่ยเป็นระบบ monotube นะครับ สามารถปรับสูงต่ำโดยการสไลด์กระบอก แล้วก็ปรับ สามสิบ ระดับนะครับ ซึ่งตัวสปริงก็จะมีค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เพื่อรองรับกับตัวรถนะครับผม เรามาดูในส่วนของตัวโช้คข้างหลังนะครับ โช้คอัพด้านหลังก็จะมาพร้อมกับตัวปรับนะครับ ก็มียางกันฝุ่นนะครับ มียางกันกระแทกให้นะครับ ปรับโดยการปรับตรงนี้ได้เลยนะครับก็ใช้กับเบ้าเดิมนะครับ สปริงก็เป็นสปริงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เพื่อรองรับกับตัวรถนะครับ น้ำหนักด้านหลังนั่นเอง แล้วก็มาที่ตัวตัวถ้วยสตัดด้านหลังก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผม
เรื่องของการประกันของตัวโช้คอัพ Hdrive นะฮะจะมีตั้งแต่ สอง รุ่นจะเป็น S-Spec หรือจะเป็น Euro Spec นะฮะการประกันของเราก็ค่อนข้างที่จะดีมาก ลูกค้าท่านใดนะฮะที่ติดตั้งไปนะครับ อย่าลืมนะฮะอันนี้ย้ำเลยนะครับ ก็ต้องลงทะเบียนออนไลน์กันด้วยนะครับ ก็จะมีทางร้านค้าหรือศูนย์บริการทุกที่นะฮะที่เป็นของตัวโช้คของ Hdrive S-Spec และ Euro Spec นะครับก็อันนี้ย้ำเรื่องของการลงทะเบียนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็โช้คของเราเนี่ยฮะแบรนด์แรกๆเลยนะฮะที่กล้ารับประกันและก็การันตีให้ยาวๆถึง สอง ปีเต็มๆอันนี้ถือว่าเป็นโช้คที่เรารับประกันจริงๆว่าเป็นของที่ดีจริงๆ ถ้าไม่ดีจริงนะฮะเราไม่กล้ารับประกันให้ยาวๆขนาดนี้แน่นอนนะครับยังไงฝากนะสำหรับโช้คอัพ Hdrive ของเรานะครับนะฮะแล้วก็เรื่องของการปัญหาที่ลูกค้าได้เจอนะฮะเรื่องของการแตกรั่วซึมนะฮะเราก็มีบริการให้เปลี่ยนต้นใหม่นะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆรับประกันได้เลย อันนี้ลูกค้าหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมอยากเห็น Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ไปติดตั้งกันเลยดีกว่าครับผม ไป
ไปครับก้าวไปพี่อดใจไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวจะไปลอง test กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
let's go let's go
เฮ้ยแต่ได้อยู่นะ
แน่นขึ้นไหมพี่
อารมณ์แบบว่าเออแน่นขึ้นมากก็ดีขึ้นนะออกสปอร์ตขึ้นเลย
เป็นไงบ้างครับพี่วิทย์ครับ หลังจากขับมาแล้วจับอาการสักพักหนึ่ง
โอ้อาการตอนนี้รู้สึกดีมากคือของเดิมเนี่ยตอนที่เราใช้งานตอนแรกๆ สองสาม เดือนก่อนนะขับแบบเวลาจะแซงเวลาจะมุดนะมุดไม่ได้เลยนะครับอันนี้แบบ
ครับผม
ยอมเลยว่าเออเปลี่ยนแล้ว feeling เปลี่ยนมากๆดีจริงๆ
อืม แล้วพี่ว่าแบบเนี้ยใช้งานทุกวันไหวไหมพี่ กับ fitment ประมาณนี้
ผมว่าโอเคนะ โอเคอยู่นะถ้าใช้งานทุกวันถ้าเกิดว่าประเด็นคือว่าถ้าเกิดอยากจะให้ออก
โอ้
สปอร์ตน้อยลงกว่านี้ผมว่าน่าจะปรับจูนได้นิ่มกว่านี้นิดนึงนะผมว่า
อืมแบบแต่แบบนี้ก็คือลงตัวแล้ว
โอเคนะครับใช้งานชีวิตประจำวันได้สามารถมีผู้โดยสารนั่งหลังผมว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่าผมขับเองผมรู้สึกว่ามันไม่กระแทกและไม่สะเทือนมากเนี่ย
อืม อันนี้ล้อเนี่ยเป็นล้อขนาด
ขนาด ยี่สิบ ครับเป็นล้อขนาด
โอเค
ยี่สิบ นิ้วที่เราได้ติดตั้งเข้าไปปกติเดิม standard เนี่ยครับของตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เนี่ยเป็น สิบเก้า นิ้วแต่ท่านใดที่ใช้ สิบเก้า อยู่เนี่ยผมมองว่าน่าจะได้ความนุ่มนวลมากกว่านี้นะครับตอนนี้เป็นขนาด
อืม
ยี่สิบ นิ้วก็เริ่ม
ยางบางด้วยนะพี่
ยางก็บางลงนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคเลย
อืม
ใช้ดีมากๆที่ผมขับเมื่อกี้ก็ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนี่ลองแซงดูโหนิ่งเกาะถนนได้แบบนิ่งๆเลยครับดีมากเลยอาการเลยครับก็รู้สึกมันไม่โยนมากนะครับเวลาขึ้นคอสะพานก็ถือพอรับได้นะครับ
อืม
คือโช้คในข้อดีของเขาคือมันสามารถปรับได้ สามสิบ ระดับนะครับ คือมันสามารถเซตได้อยากจะให้นิ่มแข็งวันนี้เราสามารถเซตตามที่เราต้องการนะเพราะว่าบางทีท่านใดที่ใส่เข้าไปแล้วบางท่านบอกว่า บางทีขับเนี่ย feeling แต่ละคนจับความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวโช้คอันนี้ผมว่าผมว่าความรู้สึกของผมเองผมก็ประทับใจแบบนี้นะฮะความชอบ
ใช่พี่
บุคคลนะฮะแล้วแต่คนไม่เหมือนกันนะครับแต่สามารถที่จะ ให้ทางศูนย์บริการนะฮะจะเป็น ที เอส Motorsport ของเราเนี่ยดูแล service กันได้หรือทาง
ครับ
KAuto ก็พร้อมที่จะ service กันได้นะครับสำหรับเรื่องของการ set up รถแต่ละคันนั่นเองนะครับ
พี่รู้สึกอ่าประทับใจกับโช้คตัว Euro Spec กับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ไหมครับ
ของตัวโช้คอันดับแรกก่อนเลย อันดับแรกเรื่องของตัวประกันดีกว่าพี่มองเรื่องของประกันเป็นหัวใจหลักนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยการันตีด้วยกับประกันสองปียาวๆแล้วก็มีการเคลมเปลี่ยนสินค้าให้เนี่ยผมว่าโอเคมากๆไอ้ตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของของสินค้านะครับจะเป็นสินค้าถูกหรือแพงผมกำลังมองว่ามันมันเป็นสินค้าที่มีการันตีให้ยาวๆถึงสองปีจนแบบโอ้โหอยากคือเปลี่ยนแล้วยาวๆอ่ะง่ายๆเหมือนอารมณ์เหมือนผมพูดแทนลูกค้าเลยเพราะว่าความรู้สึกของโช้ค
ครับ
H-Drive เนี่ยครับ แบรนด์ตัว H-Drive เนี่ยโหอยู่กับอยู่กับคนไทยมาไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีละด้วยแบรนด์เนี่ยคนไทยรู้จักกันเกือบหมดนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าแบรนด์นี้แหละเป็นแบรนด์ที่คู่ควรที่สุดละสำหรับรถยุโรปหรือเบนซ์หรือ บี เอ็ม นะครับ การันตีที่ดีๆจริงๆอันนี้ยอมรับนะครับสรุปนะฮะว่าสำหรับ feeling ในการใช้สำหรับรถยุโรปนะครับก็ถือว่าผมว่าโอเคนะครับด้วยยุโรปนะครับโครงสร้างของตัวรถนะค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วและตอบโจทย์สำหรับตัวโช้คตัวนี้ออกแบบมาให้ความนุ่มนวลนะฮะมากกว่าประสิทธิภาพเดิมของตัวโช้คด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เปลี่ยน feeling ของตัวรถให้เป็นสปอร์ตนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าทุกทุกวัยเลยนะฮะจะเป็นวัยกลางนะฮะวัยกลางคนหรือจะเป็นวัยรุ่นหรือทุกวัยอะฮะสามารถเลือกโช้คแบรนด์ H-Drive ได้นะครับเพราะว่าจะนุ่มนวลเก็บรอยต่อถนนได้ค่อนข้างดีเยี่ยมจริงๆนะครับอันนี้ยอมรับจริงๆนะครับถือว่าขึ้นลูกระนาดสูงๆนี่ถือว่า ค่อนข้างโอเคเลย ไม่ไม่กระแทกนะฮะ ดีจริงๆยอมรับเนี่ยครับ ที่กระแทกลูกระนาดนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยฮะ โอเคมากเลยนะครับค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมมากๆสำหรับในการขึ้นลูกระนาดแบบนี้นะครับแบบลูกระนาดแบบสูงๆนะครับ
ตามหมู่บ้านอย่างนี้พี่
ใช่ถูกต้องเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อู่กันเลยครับผม
ไปเดี๋ยวเดินทางต่อซิ่งกันต่อ
ซิ่งกันต่อ โหพี่วิทย์ครับเมื่อกี้ที่ผมไปลองรถกับพี่มาเนี่ยผมรู้สึก ชอบมากเลยครับ feeling ค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับ แล้วพี่วิทย์คิดว่า fitment แบบนี้กับอรรถรสในการขับขี่เนี่ยเป็นไงบ้างครับผม
จริงแล้วพี่ว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับเปลี่ยนก่อนเนี่ยก่อนคือหน้านี้ขับไม่ได้เลยมันจะยวบยาบยวบยาบนะครับพอเปลี่ยนตัว
ครับผม ครับ
H-Drive Euro Spec เข้าไปโหประทับใจมากๆนะฮะสำหรับตัวโช้ค
ประทับใจ
H-Drive Euro Spec นะฮะสำหรับ บี เอ็ม Benz เนี่ยฮะเหมาะมากๆหรือจะเป็นรถยุโรปทุกรุ่นเลยดีกว่านะฮะเรามีรองรับให้ครบเมื่อกี้ลองนั่งโหโคตรดีเลย
ดีเลยใช่ไหมครับแล้วรถพี่เนี่ยโอ้โหทั้งสวยทั้งใส่ล้อ
รับประกัน
บี ซี ขนาด ยี่สิบ นิ้วเนี่ยผมก็คิดว่ากระด้างนะครับแต่จริงๆไม่เลย
ครับ ใช่ไม่กระด้างครับขับดีจริงๆ
รู้สึกว่า สวยสวยมากดุดันก็ยังไงเดี๋ยวรบกวนพี่วิทย์ฝากร้านหน่อยครับผม
ได้ครับ ได้เลยถ้าอยากแต่งแบบสวยๆแบบนี้นะฮะเรียนเชิญเลยที่ร้านนะครับมีล้อ บี ซี เนี่ยฮะตัวเลือกให้เยอะมากๆนะครับที่ร้านเรานี่ก็จะมีของแต่งให้เยอะนะฮะหลักๆเป็นโช้ค H-Drive แล้วก็จะมีแม็กโช้คยางและก็มีชุดเบรกด้วยนะครับท่านใดที่ชอบรักในการแต่งรถชอบเรื่องของ feeling ในการใช้งานที่ดีนะครับผมแนะนำสำหรับร้าน KAuto ของเราเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ฮะสำหรับร้านของเราก็เข้ามาก็จะเจอผมแล้วก็จะเจอทีมงานที่บริการให้อย่างดีนะครับ
อยู่แถวไหนครับพี่
ร้านก็อยู่รามอินทราปากซอยสามสิบห้าติดถนนใหญ่เลยเดินทางสะดวกง่ายๆนะครับท่านใดสนใจก็มี location สอบถามในเพจ KAuto ได้เลยนะครับ
สำหรับผมนะครับทาง ที เอส Motorsport นะครับเราก็เป็นตัวแทนนำเข้าของทาง H-Drive นะครับ Hardless แล้วก็ บี ซี Force นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าจะติดต่อตัวแทนทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับพี่วิทย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทาง ที เอส Channel แล้วก็ทางเพจ KAuto ด้วยนะครับ แล้วก็ไปชมคลิปสวยๆกัน